ครับสวัสดีครับวันนี้วันที่เท่าไหร่เอ่ย
ถึงกระแสหน่อยเจอกระแสหน่อย
วันนี้วันเท่าไหร่วันที่เท่าไหร่
อ๋อ
อ้าวจำ
วันที่หกค่ะ
วันที่หกพฤศจิกายน ห่างกันมากี่วันเนี่ยสิบสี่วันเองนะเนี่ย หลังจากเจอครั้งครั้งสุดท้าย
ที่นครนาย
ที่นครนายก
นครนายกค่ะ
เมื่อยี่สิบสองตุลา
ใช
ค่รับสิบสี่วันเจอกันอีกแล้ว
อ่าเดี๋ยวจะเจออีกนะจ๊ะ
สองอาทิตย์นะครับ ก็วันนี้เราไปไหนกัน
ไปราชบุรีค่ะ
อ่าไปไหนบ้าง
เอ่อ ขึ้นไหว้เจ้าแม่กวนอิมไหว้พระก่อนนะคะตามตามกำหนดทัวร์วัดหนองหอยนะคะ
ครับ ครับ
เออไม่ใช่วัดหนองหำวัดหนองหอยนะคะ
อ่าหนองหอยหอยอ่า
แล้วลงจากวัดหนองหอยดิฉันก็จะพาไปเที่ยวเขาเอ่ออะไร
ครับ เขาอะไร
อะไรอ่ะเขางู
เขางูอ่า
สวยมากเลยอันนี้ไม่ใช่งูอย่างนี้นะอ่า
อ่าโอเค
จากนั้นแล้วจะพาลูกทัวร์ทั้งหลายเพื่อนๆน้องๆ
อ้าว
ไปทานขนมจีนนานาชาติริมระเบียงตรงไหนจำไม่ได้หรอกดูแต่รีวี
ครับครับ
อ่าจากนั้นเสร็จก็จะพาไปดูที่เขาปั้นโอ่งอลังการงานสร้าง
ครับ อ้าวโอเค
พี่กลัวว่าลูกทัวร์พี่จะจะจมปลักตรงนั้นเป็นชั่วโมงชั่วโมงเพราะมันสวยจริงๆนี่ไปเที่ยวมาแล้ว
อ้าวได้ได้ อ้าวโอเค
จากนั้นก็จะพาท่านทริปสุดท้ายแล้วนะ
อืม
สี่ห้าเที่ยวแล้วนะ
ครับ
จะพาท่านไปดื่มกาแฟบ้านพันล้านเป็นยังไงกระสันอยากจะไปก็ขอบคุณน้องๆที่ให้ความร่วมมือโดยดีนะคะเพราะจะทิ้งคุณนัทแล้วนะเที่ยวนี้
อ้าว ครับ อ่าโอเค อ่าโอเค อ้าวแล้วเราเราไปไหนอีก
จากนั้นถ้ามีเวลา ก็จะพามาอะไรนะนครชัยศรี จะพานครชัยศรีถ้ามีเวลาก็นั่งกินข้าวตรงริมแม่น้ำถูกไหมคะจะพาจะพาซื้อขนมซื้อหมูทุบซื้อห่อหมกชั้นหนึ่งในร้านแถวนี้นะคะ
นครชัยศรี อ่า อ่าโอเค อ้าว อ่าโอเคครับ
ก็ส้มโอแล้วแต่ลูกทัวร์จะพอใจนะคะ
เดี๋ยวก่อนที่ซื้อนี่ใครเป็นคนจ่ายเนี่ย
ครับ
อ้าวเธอก็จ่ายเธอเองดิ
อ่าโอเคอย่างนั้นก็ทัวร์คร่าวๆขนาดนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
ครับวันนี้พวกเราพวกเรามีใครบ้างที่มาในงานนี้
สมาชิกใหม่เชิญ
อ่าเชิญครับ
ผมนพพลครับ
อ่านพพลนักร้องใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
อ่านักร้องเสียงทอง
รองเสียงทอง
อ่าโอเคครับแล้วก็ถัดไปครับข้างหลังครับ
คุณติ๋มกันดิ
เอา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 แค่คุณ
ติ๋มพิมพ์ชนกค่ะ
อ่าเออติ๋มนี่รู้สึกจะมีปัญหามากเลยนะ จัดกันแล้วยังเนี่ยจัดเรียบร้อยยังติ๋มเนี่ย
สองติ๋มสองค่ะ
ติ๋มสอง
อ่าติ๋มหนึ่งติ๋มสองติ๋มสาม อันนี้ติ๋มอะไรครับ
ติ๋มสอง
สองค่ะ
ติ๋มสองติ๋มสามล่ะ
ติ๋มสามอยู่ข้างหลัง
อ่าติ๋มสามอยู่ข้างหลังอ่ะแล้วติ๋มหนึ่งมันไม่มาใช่ไหม
ติ๋มหนึ่งไม่ได้มาไม่สบายอยากจะตายอยู่แล้วอ่า
โอ้โหตาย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  อ่าแล้วแล้วข้างหลังเนี่ยมีตัวตนหรือเปล่า
อ่ามีมีเจ๊เสยไง
อ่าเจ๊เสืออ้าวเจ๊เสืออ่าสวยก้าสวยสิริลักษณ์เนาะ
โชว์หน้าหน่อยสิ
โอเคครับ
อืม
แล้วมีแขกใหม่ไหม
อ่าน้องเก่งน้องเก่งของเจอหน้าหน่อยให้เขาเห็นหน้าตาคนสวย
มีแขกใหม่ไหม
อ่า
อ่าโอเคครับ โอเค ข้างหลังมองมันก็เห็นเด้อเออใช่ อยากอยากจะโชว์ต้องยกตัวขึ้นมาอย่างนั้นมองไม่เห็น
นี่น้องนัดยืนหน่อยไม่เห็นหน้าเห็นตาเธอ
อ่าโอเค ครับ ก็สรุปว่าวันนี้เราไปกันสิบเอ็ดชีวิตใช่ไหม
สุดท้องน้องเล็ก
เอาเอาน้องเล็กเหรอ
น้องเล็กสุดท้องค่ะ
เออใช่น้องเล็กเจอกันในเช้าโอเคครับแล้วสิบเอ็ดชีวิตที่เราไปกันเนี่ยก็ตามเนี่ยนะตามทัวร์ต่างๆเนี่ยนะ อ่าโอเคครับแต่ก็ ขับนะครับ
ดีครับ
อ่าโอเคครับถ้าไม่มีคนนี้ก็ไปไม่ถึงนะจะไปไหนก็ไปไม่ได้นะครับ อ่าโอเคครับ
เรามีทั้งหมดสิบสองท่านนะคะ
สรุป อ่าสิบสองท่านคนขับด้วยก็สรุปก็คือตามนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
เออเราจะไปไหนก่อน
วัดหนองหอยก่อนไหว้พระก่อนเอาเรื่องชัย
หนองหอยนะอ่าหนองหอยโอเคครับ ครับเดี๋ยวเจอกันที่วัดหนองหอยนะครับเดี๋ยวเจอกันครับ
จ้า บ๊ายบายบ๊ายบาย
อ้าวลืมไปว่า ไปมากับใครเนี่ย
ฮะแล้วท่านประทินไม่รายงานตัวเลย
นะ เออนั่นน่ะสิ
เออ
เออ
กับ
ผมประทินครับผู้รายงานครับ
ช่างภาพเบอร์หนึ่งประจำทัวร์ของรัศมีนะคะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่
อืม ชวนไม่
จะไปไหนอีกคราวหน้า
อาคราวหน้าจะไปอะไรวะไปเมืองจันทร์ไปกินอาหารดูวิว
เดี๋ยวก่อน
ฮะ
ไปหัวลำโพงก่อน
อ๋อไปหัวลำโพงก่อนลืมนะพอไปหัวลำโพงก่อน
หัวลำโพงเมืองจันทร์เชียงใหม่
อ่า
ตามมาเป็นเทือก
เออไปเป็นเทือกเพราะเรามีตังค์เราก็เที่ยวไปเรื่อยๆ
เออ เออใช่สาธุขอให้มีสตังค์อย่างนี้ไปด้วย
และจากนั้นจะไปไอยเวงอีกจะไปไอยเวงและจะพาขึ้นเครื่องไปภูเรืออีกนะเพราะพุ่มกับก็รายงานว่าไปเมื่อไหร่แล้วพี่อ่าไปอีก
เอา เอาเอา เอา เอาเอา
เครื่องเที่ยวแรกก็เปล่าเครื่องเที่ยวแรกก็เปล่า
เอา เอา ไม่ผมผมผมกลัวว่า
ไปเครื่องนั้นนะ
หมดพฤศจิกานี่เขาจะปิดประเทศอีกแล้ว
โอ๊ย
อ่าเพราะว่าเที่ยวกันจังนี่หว่า พอเที่ยวปั๊บแม่งโควิดขึ้นอีก
ล็อกดาวน์
อ่าซวยอีกปิดอีก วันนี้อย่าลืมนะครับการอย่าตกนะครับทุกคน
นี่ไง
ขอให้การอย่าตกนะครับหน้ากากต้องสวมระยะห่างต้องทิ้ง อ่าครับ
ฉันนะนะพลห้ามก้อย
ต้องทิ้งระยะห่างกันนะครับหน้ากากให้สวมไว้ตลอดเวลานะครับ
ข่าวดี
ครับ
ที่จะไปเชียงใหม่มีฮันนีมูนกี่คู่จ๊ะ
อันนี้ผมไม่ทราบนะ ฮะ
ท่านรองทอง
แต่ผมแต่ผมวางแผนไว้แล้ว <laughs> วางแผนไว้แล้ว
วางแผนแล้วใช่ไหม
วางแผนไม่เรียบร้อยแล้ว
อย่างน้อยมีสามคู่นะจ๊ะ
อ๋อมีสามคู่เดียว
อ่ามีสามคู่
โอ้ไม่เร็วไม่เร็วไม่เร็ว
ไม่แล้ว
โอเคโอเค
เออถ้าจะไปอายเวงจะสี่คู่
มาแวะที่ขาหมูจุฬา นครปฐมครับน่ากินมาก น่านน่านน่าน น่าน อ่าขาหมูจุฬาจ้าขาหมูจุฬา อ่าอร่อยจ้าอร่อยจ้าเขาให้กินฟรีเปล่าเนี่ย มาเยี่ยมมาเยี่ยมแม่คุณเล็กเหรอ
เยี่ยมแม่คุณเล็ก
อ่าคุณเล็กเอาหน้าเอาหน้าใกล้ๆแม่เลยนี่สวยไหม อ่า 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 เอาเอาใส่อีกเอา อ่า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  อ่าโอเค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  อ่าเอาให้ให้ได้ให้ให้เท่าคุณแม่เขานะ อ่า เออจะอยู่ไหวไหม อ่า โอเค เป็นทางนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่นี่แหละ โอ้ยถนนสวยจังเลยนะเนี่ย
อืมใช่วันนี้รัศมีทัวร์พาเที่ยววัดอีกแล้ว
วัดเที่ยววัดอีกแล้ว
เออถ่ายเป็นวิดีโอดิ
โอ้ยทำเป็นวิดีโอ
มันต้องภาพนิ่งไง
จับมือเธอหน่อยจับมือเธอหน่อย
มามา เอาขึ้นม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 า มา
อะไรจ๊ะเหนื่อยนะเหนื่อยนะแต่ก็สุขมีความสุขพาน้องๆมาเที่ยวไหว้พระเจ้าแม่กวนอิม
ไปอ่า อืมอธิษฐานไปอืม อืม
สิ่งที่ไม่ดีร้าย
อืม อ่าลอยกระทง
ไปนะไปนะเรามาลอยกระทง
เดือนนี้เดือนลอยกระทง
วันนี้มาลอยกระทงสิ่งที่ชั่วร้ายก็ไปกับกระทงนะสิ่งที่ดีๆไว้กับพวกเรานะ
ใช่
เออสิ่งที่ดีๆอยู่กับเรานะจ๊ะอธิษฐานแล้ว แล้วท่านประทินอ่ะ
ไม่ต้องอ่ะอธิษฐานในใจละ อืม
ยกนู้นได้เขาทำไว้ให้แล้ว
เอามามามา
พี่พี่อยู่ข้างหน้า
เดี๋ยวจะจัดให้เดี๋ยวมา
มาคนตัวเตี้ยทั้งหลายมาแล้วมีอยู่สองคน
จะไม่พบคนไม่พบสาว
ก็อยู่อยู่ใกล้กันนะง่ายหน่อยนะเดี๋ยวพลาดพิงนะ ภาพมันสร้างใหม่เลย ตั้งแต่ ตอนที่มาครั้งนั้นน่ะไม่ไม่ได้เลย มาถ่ายหมูตรงสะพานก่อนนะจ๊ะที่รัก
ทั้งหมดเลยกี่คนไม่ใช่เหรอ
อืม
สิบเอ็ด
สามคนค่ะ
ความจริงสวจะได้จะไปข้างในได้นะเนี่ยน้องเอ๋ย
อ่าอ่า อ่าอ่าโอเคเอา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 มีหลักฐานแล้วให้หลักฐานแล้ว
หลักฐาน
อ่าเดี๋ยวตามไปเอาที่บ้าน
ให้หลักฐานแค่นะ
เออ อืมอ่าเดี๋ยวตามไปที่บ้านกันแล้วกันนะ วันนี้พาสว มาเที่ยวที่ เขางูนะครับ
ผมก็ไม่เคยเจองู
เออวันนี้มากินขนมจีนข้างทางที่ราชบุรีครับ
น้ำพริก
คนเยอะมาก
นี่มากินขนมจีนนี่จ้าอ๋อ
อืมวันนี้รัศมีทัวร์พากินขนมจีนอีกแล้ว อ่าแจกขนมจีนเข้าไปเอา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 
มากินขนมจีน
เอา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  เอารัศมีทัวร์พากินขนมจีนวันนี้
ขนมจีนขนมจีนนะจ๊ะมากินขนมจีนค่ะที่ราชบุรี
อืม อืม
กำแพงวัดหรือเปล่าก็ไม่รู้
อ่ากำแพงวัดอ่า
กำแพงวัด ทุกคนถือถือ
อ่า อ่าเอาเอาเอาพอแล้วพอแล้วจะเพียงองเข้ามามาก
ไม่เป็นไร
จะองเข้ามามากอุ้ยตายตายตายพอแล้ว กินเข้าไปกินเข้าไป
กินเข้าไปผักก็เยอะกินเข้าไป
กินเข้าไปกินเข้าไป
เดี๋ยวก่อนลูกชิ้นไม่มีเอามีกินว่ะ
เดี๋
ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกชิ้นขายนึงอ่ะ
ไปเลย
มามาให้ไปกิน
นะ
กินไปเลย
เออ
ไหนมาทางนี้
อ่ะ
มาเร็ว
มาแล้วคนมาเต็มนี่
ง่าครับ
น้ำเย็นเครื่องดื่มอะไรกันก่อนก็ได้นะครับยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับสุขภาพนะครับ นะครับ
กาแฟอะไรพี่พี่ทานกาแฟอะไรเราไปดูกาแฟกัน
โอ้ กุศล ดลที่มาพบเจ้า
ใจหรือเปล่าวันเกรงเกือบเอาที่ลิ้น
รักจริง เพียงหัวใจแม่ดิน ไม่ไว้เว้นทวิน มีสิ้นความรักได้เลย
น้ำพิงล้นฝั่ง
ดังรักที่ เปรียบดีแล้วเจ้าเอ๋ย
แล้วคงละเลย ไม่เหมือนเอ่ย
โอ้สางเชยมิเคยแน่ นาย
หน่อยเถิดนะ คงจะไม่เห็นหน้า
ถ้าเป็นนึกว่า ว่าน้องถ้าเสียให้ตาย
สา บาน
จะสาบานก็ได้ หากความรักสลายขอตายดังสายแม่ปี คุณกฤษณะ มาแหล
ทันไหมทันไหม โอ้ยหนุกหนานจังเลยหนุกหนานมากนะคะ
เรียกอะไรคะ
นี่เรียกอะไรคะกาแฟพันล้านหรือเปล่าไม่รู้นะเนี่ย
ชื่ออะไร
ตายแล้ว
พันล้านเหรอคะ
หนุกหนานเหลือเกิน
บ้านทรายทอง บ้านทรายทองนี่หญิงเล็ก
มีความสุข
หญิงเล็ก
ยินดีด้วยครับ
ขอบคุณ
ยินดีด้วยครับ
นี่ชายโต
นี่ชายโตชายโต
ยินดีด้วยครับยินดีด้วยครับ
ชายใหญ่
หญิงโต
อันนี้หญิงใหญ่นี่หญิงใหญ่นี่หญิงใหญ่
หญิงใหญ่หญิงเล็กชายกลาง
ชายกลาง
โอเค
นี่นี่
เจอนะครับบ้านนี้ว่างๆใครอยากมาก็มาได้
ครับยินดีด้วยครับ
เชิญเชิญเชิญ
อายุมั่นขวัญยืนอายุมั่นขวัญยืน
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
วันนี้ว่างๆครับ
เชิญนะคะ มีความสุข
เดี๋ยวก็อยากจับเอา มามา เดี๋ยวก็จะ
เหรอขอบคุณค่ะแม่ก็เลขเจ็ดเลขแปดกันแล้วเนี่ย
อ่า อ่า อ่าอ่าโยกเข้าไปเอาโยกเข้าไป อ่าโยกเข้าไปเอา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 โยกเข้าไปเอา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 สนุกแท้เนาะ
กาแฟ อ๋อเนี่ยเข้าพวกเราเข้าห้องแอร์ไปแล้วมั้ง
เข้าห้องแอร์แล้วมั้งติ๋มเนี่ย
เดี๋ยวดูซิมีเปล่า นั่งนี่นะ นั่งข้างนอกดีกว่า
ครับวันนี้มาทานกาแฟครับที่บ้านพันล้านครับกาแฟพันล้าน นะครับกาแฟพันล้านวันนี้ครับที่นี่ครับ
ที่ไหนคะอยู่ที่ไหน
อยู่ที่ราชบุรี ที่ราชบุรีครับ
มากับใครคะมากับใคร
ก็เนี่ยมากันเยอะแยะ มาจะมากันเยอะ ครับ นี่ครับมากับเจ๊หมีมากับคนนี้ มาคนนี้สวยงาม เห็นไหมครับ
ค่ะยังไม่ได้
เอาไปเดินลงมากันเลย ให้เดินลงมาไม่ เอารุ่นนี้นะไม่ทันนายแล้ว
ไม่มีอะไรเปลี่ยนแล้วนะ
อ่ารุ่นนี้เอา
อันไหนอันไหนอันไหน อันไหนอันไหนอันไหนไปไปขึ้นรถแล้ว
เอาได้ขึ้นขึ้นรถแล้วเร็ว
เร็วขึ้นรถแล้วขึ้นรถแล้ว
เออ
ไปไป
เอาไปขึ้นรถ
ไปขึ้นรถแล้วขึ้นรถแล้ว
ฝนจะตกแล้วเร็วเร็ว
เร็วเร็วฝนจะตก
อืมฝนจะตกไปขึ้นรถกันเร็ว
ไปไป
โอเค
ขึ้นรถแล้วค่ะฝนจะตกแล้วค่ะ
สว สวมีความสุขมากหลายฝนฟ้ามาก็ไม่สน อืม อ่ามีความสุขมาก
แม็กแม็ก
อ้าวห่างๆกันหน่อย
เที่ยวโรงงานปั้นโอ่งสวยมาก ที่จังหวัดราชบุรีค่ะ
ต้นเนี้ยท่วมต้นมะขามท่วม ท่วมแค่นี้นะต้นภูเขาท่วมต้นเดียวกัน
แต่เขาแค่บอกน้ำมันก็จะลด คนก็เลยบอกว่าน้ำลดอย่างเงี้ยรอการรอการระเบิด
ปีห้าสี่อ่ะน้ำท่วมเล็กก่อนแล้วก็ระบายปัจจัย แต่ตอนนี้เขาระบายกันลูก
แล้วปีห้าสี่ดูอ่ะทุกทีน้ำมันก็มาจากน้ำไป
ดูมันเริ่มเลยปลาสวาย
ปลาสวาย